สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก เกี่ยวกับโทริโกะนะครับ เรื่องโทริโกะมังงะตอนล่าสุด ก็อาทิตย์นี้อาจจะงดนะครับ ผมไม่แน่ใจแต่ว่า ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าทุกคนอาจจะไม่รู้หลายคนนะครับ ที่ไม่ได้อ่านมังงะ อาจจะไม่รู้นะครับ ว่าก๊อตในเรื่องโทริโกะคืออะไร เนี่ยแหละครับ ไอ้กบ ไอ้กบยักษ์กูเองนั่นแหละครับ คือก๊อตอืม จบเลย คือผมเห็นครั้งแรกนี่ บอกบอกคำเดียวว่ามันแบบไม่น่าเชื่อครับว่ามันมันจะเป็นก๊อตได้อะเออ เพื่อนผมมันก็แบบ เออ เป็นลม คือ มันแบบ กบอะ แต่ว่ากบมันไอเนี้ย กบไอ้ก๊อตตัวเนี้ยมัน เอาลิ้นออกมาจะโจมตีพวกโทริโกะแต่ว่าจู่ๆมันก็ไปโดนดวงจันทร์แล้วมันก็กินดวงจันทร์เข้าไปทั้งดวงในคำเดียว โอ้โห สมเลยครับก๊อตคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ